สวัสดีค่ะ พามาชมดอกว่านสี่ทิศอีกแล้วนะคะ บานสวยๆเลยนะคะ ดอกใหญ่กลีบซ้อนนะคะ ตัวนี้ใจเอ็ดอเมเดตนะคะ บานทนนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะลูน่านะคะ เป็นหัวที่รอรุ้นกันนะคะ ว่าจะให้กี่ดอกนะคะ แทงมาสามช่อดอกนะคะ ในหนึ่งหัวนะคะ ตอนนี้มาห้าดอกแล้วนะคะ เหลือช่อสามนะคะ ที่เรากำลังลุ้นกันนะคะ นี่นะคะ ว่าหัวนี้จะให้กี่ดอกนะคะ ใครจะทายถูกก็จะมีรางวัลเป็นหัวว่านสี่ทิศนะคะ ส่งไปให้เลี้ยงดูนะคะ จะลงให้บ่อยๆนะคะ เกมตอบคำถามนะคะ เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ ว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ กล้วยก็จะแบ่งปันการเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็ผสมเกสรนะคะ แล้วผ่าหัวขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศไว้นะคะ ตัวนี้สวยนะคะ ลูน่านะคะ สีเขียวนะคะ ดอกว่านสี่ทิศสีเขียวนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ตัวนี้เราก็ผสมเกสรไปแล้วพอดีโดนฝนนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกนะคะ จัดเกสรตัวผู้ขนเหลืองๆนะคะ มาเด็ดใส่เกสรตัวเมียนะคะ ต้องให้ดอกบานวันที่สามนะคะ เราถึงเนี่ยเด็ดเกสรตัวเหลืองๆเนี่ยนะคะ แล้วเราก็มาจิ้มกับตัวเมียนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการผสมดอกนะคะ แล้วเขาก็จะตั้งท้องให้เรานะคะ อันนี้เราก็ลุ้นนะคะ ว่าเขาจะตั้งท้องให้เรากี่ท้องนะคะ ตอนนี้มีประมาณหก สิบ สิบดอกนะคะ หัวนี้มาสิบดอก เราผสมไปแล้วนะคะ เหลือสองดอกสุดท้ายนี่กำลังตั้งท้องนะคะ ถ้ากลีบซ้อนนะคะ เขาจะไม่มีเกสรตัวเมียนะคะ แต่จะมีเกสรบางตัวก็บางดอกก็จะมีมาให้บ้างนะคะ เกสรตัวผู้ เราสามารถนำขนของเกสรตัวผู้นะคะ ไปผสมเกสรตัวเมียของตัวอื่นได้เลยนะคะ พอเราผสมเกสรแล้วนะคะ ถ้าเขาตั้งท้องให้เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รอเมล็ดได้เลยนะคะ ตุ้มหนึ่งไม่ต่ำกว่า สิบห้าเมล็ด ยี่สิบเมล็ด แล้วแต่นะคะ เป็นท้องเล็กท้องใหญ่ มีสามภูนะคะ ภูหนึ่งก็ได้ให้เมล็ดได้เยอะนะคะ อ่า อันนี้หัวแบบแท้งนะคะ แฟบไปแล้วไม่ติด เราผสมไม่ติด อันไหนที่ติดเราก็จะเห็นเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ติด พออันนี้ดอกนะคะ พอตั้งท้องเขาก็จะเนี่ยตรงโคนเนี่ยนะคะ พอดอกเขาหุบไปเขาก็จะตั้งท้องให้เราแบบนี้นะคะ อันนี้ท้องแตกแล้วนะคะนี่ พอตั้งท้องปุ๊บเราก็จะได้เมล็ดนะคะ อันนี้เราสามารถนำไปเพาะขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ แตกมาแล้วนะคะ เป็นเมล็ดแล้วนะคะ เรารอกลีบเขาสีน้ำตาลเราก็สามารถ แกะเขาได้เลยนะคะ อันนี้รอจนแตกก็ได้นะคะ นี่จะเป็นเมล็ดว่านสี่ทิศนะคะ เม็ดใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เมล็ดว่านสี่ทิศ เป็นอีกวิธีนะคะ ที่เราขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศด้วยการ เพาะเมล็ดนะคะ กล้วยก็จะลงไว้ในเพจนะคะ การเพาะ เมล็ดว่านสี่ทิศนะคะ นี่นะคะ ได้เม็ดเต็งๆเลยนะคะ มีเยอะนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะไปแกะ แกะที่หลังนะคะ พอ เราเก็บ เมล็ดนะคะ เก็บเมล็ดที่เขาเป็นฝักให้เราหมดแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ดูแลต่อ อันนี้หลังจากหมดดอกนะคะ หัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กลีบเลี้ยงหัวเขานะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถออกได้ หัวใหญ่นะคะ พอเลี้ยงต่อปุ๊บ หน่อข้างเขาจะมีแตกมานะคะ อันนี้ อันนี้ปล่อยแบบธรรมชาตินะคะ อันนี้เรารู้สายพันธุ์แล้วนะคะ เราก็สามารถผ่า ผ่าขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ จะผ่าล่างหรือตัดคอผ่าบนก็ได้นะคะ เพื่อขยายจำนวนได้อีกนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศนะคะ คลิปนี้มาอัดวิดีโอให้นะคะ นี่นะคะ แตกลูก อันนี้ลูกแตกข้างมานะคะ หัวใหญ่มากเลยนะคะ ใบงามเลยนะคะ กอนี้ เดี๋ยวก็มีดอกมาให้เราชมอีกนะคะ เวลาเรา ใส่ปุ๋ยรดน้ำเขาสมบูรณ์หัวเขาสมบูรณ์เดี๋ยวดอกเขามาเองนะคะ แต่อย่างนี้เราก็สามารถไปบังคับ ให้เขามีดอกได้เร็วก็ได้นะคะ คือตัดใบตัดรากนะคะ แล้วก็นำไป แช่น้ำยากันลานะคะ ห่อหนังสือพิมพ์เข้าช่องช่องตู้เย็นช่องแช่ผักนะคะ ไว้สักสี่สิบห้าวันนะคะ แล้วก็ออกมาวางผึ่งไว้เฉยๆแล้ว ตาดอกเขาก็แทงขึ้นมานะคะ ส่วนเมล็ดนะคะที่เราได้มานะคะ เราก็นำมาเพาะใส่ขุยมะพร้าวนะคะ พีชมอสนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นการเพาะเมล็ดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ ลูน่านะคะ ลูน่ากับซันชายนิมนะคะ เพาะเมื่อแปดเมษาหกสี่ นี่นะคะ เราก็จะจดชื่อไว้นะคะ เมล็ดเราก็ วางไว้บนขุยมะพร้าวนะคะ และดินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็โรยทับบางๆนะคะ ผลปรากฏว่างอกดีนะคะ ไว้ใต้ต้นไม้นะคะ มีแสงแดดรำไรนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราผสมเกสรข้ามสายพันธุ์นะคะ ของลูน่ากับซันชายนิมนะคะ ค่ะ กล้วยก็ฝากกดติดตามที่ Facebook กล้วยหมั่นต่อมด้วยนะคะ กล้วยจะลง เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะ เกี่ยวกับว่านสี่ทิศนะคะ ลงบันทึกไว้ใน โซเชียลนะคะ ในเพจนะคะ ว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ หรือติดตามที่ Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็จะลงไว้ในอีกที่หนึ่งคือ YouTube นะคะ YouTube กล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ ค่ะ กล้วยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ